ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
พ่อใหญ่ตัวนี้
เอ้า หวัดดีน้อง ว่างใด
หล่อขึ้นนี่ก็หล่อขึ้นที่นี่
เอ้า ก็หล่อแล้วเนาะ คนหล่อเนาะ บ่หล่อจังใดเดี๋ยวนี้
บ่ได้พ้อโดนนี่ เจ้าคือเป็นทรงหล่อขึ้นนี่
ตาถึงเนี่ยนี่ ตาถึงเนี่ยนี่
เป็นจังได๋
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นจังได๋ก่อน กินอยู่บ่ บักสองซาว คือกินคือเก่าอยู่บ่
เฮ้ย เว้าเรื่องบักสองซาวแล้วนะ
แม่นครับ
มีเงินบ่ได้เบิด <laughs> กินคือเก่าล่ะน้อง <laughs> บ่อ้อมค้อมเนาะ บอกตรงๆเลยว่ากินคือเก่า
วาง
แม่นหยัง มีติสิเลี้ยงบ่
โอ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเด้อ
นี่ เลี้ยงก็ได้ คันอยากเลี้ยง บ่ได้ใช่ปัญหาเลยเด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เจ้าย้านเมียคือเก่าบ่ล่ะบัดนี้
เมีย
แม่น
ไปย้านเฮ็ดหยัง เมียเกิดทีหลังอะ เออ เกิดทีหลังขนหมอยต่อเมีย ย้านมันหยังซ้ำเมียได้ เสียเลย
<laughs>
บ่เคยว่าสิเอาอยู่ในสมองเลยคำว่าย้านเมียเนี่ย ผู้ใดย้านย้านไป แต่ว่าบ่แม่นสำหรับสมเพียง สมเพียงบ่ย้าน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่นบ่น้อ
เออ เฮ้ย ของบ่คือเกิดทีหลัง ชี้นิ้วเป็น ไอ้ ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้อิหยังก็ล่ะ เขาว่าจั่งใดก็ล่ะ นั่นน่ะ ชี้อิหยังเป็นอันนั้น เมียอ้ายนั่นน่ะ
โอ้ย สั่งว่า
เว้ากับอ้ายบ่เคยย้านเมีย
โอ้ย
ของบ่คือเกิดทีหลังขนหมอยกูตัว
แม่น
ฮัลโหล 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 มีคนอยู่ในนี่บ่วะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
บ่ย้านอีหลี
เฮ้ย เจ้า
เอ้า
แม่นหยังเกาะ
ฮะ
แม่นหยังเกาะ
บ่แม่นหยังเฒ่า
บ่เคยย้านเมียว่าติ
เฮ้ย ข้อยคุยกับพี่
เมียเกิดทีหลังขนหมอยกูตัวว่าติ
เออ เขาบอกไปสละ เออ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
บ่ได้ว่าหยัง บ่ได้ย้านก็บ่ย้าน บ่ย้าน
เอา บ่ ข่อยว่าคนอื่น
ฮะ
ข่อยว่าคนอื่น แต่ว่าข่อยนี่เคารพเจ้าเฒ่า
โอ้
เออ
เคารพ
มึงจะถามมันเบิ่งแม่ ถามมันเบิ่งบ่เชื่อ
เจ้
หยุด มึงอย่าฟ้าวไป มึงโตก่อเรื่อง มึงนั่งซะก่อน
ฮะ
โตก่อเรื่องมึง ฮะ
เคารพรัก
เคารพรักเออ
บ่เคยเว้าพื้น
บ่เคยเว้าพื้นเมีย
เว้าแต่เรื่องดีๆ
แม่น เมียนี่ เมียนี่งาม
บ่เคย
มึงว่างามบ่ มึงว่าเมียอ้ายงามบ่ งามบ่ งาม งามนั่นงาม
เออ คนมันงาม ผู้ใดเห็นก็งามเบิดนั่นล่ะ เออ แต่ว่าบ่เคยแบบเว้าพื้นลับหลัง
โอ้ย บ่เคย
ว่าเมียดีจังซั่นจังซี่ตลอด
โอ้ ก็ต้องย่องล่ะเนาะ มีเมียผู้เดียวเด้เฒ่า
บ่เคยว่าสิบ่ย้าน ย้านตลอด
โอ้ ย้านครับ ทั้งย้านทั้งเกรงทั้งกลัว
ว่าหนึ่งคือบ่ได้ยินว่าจั่งซี้เนาะ อีพ่อกูเอ้ย มายืนฟังตาโดนล่ะ
โอ้ ข่อยเว้าเรื่องเมียคนอื่นแม่นบ่เฒ่า
บ่ เจ้าเว้าเรื่องเมียเจ้าล่ะ
นั่น เห็นบ่ ฮะ
มึงไปไกลๆกูเลย มึงไปไกลๆกูเลย นี่ มึงบ่ซอยกูเลย มึงยังซ้ำเติมกูอีก เฒ่า เฒ่า อารมณ์ชั่ววูบ ข่อยก็แค่อยากบอกให้เจ้าของดูดี
เวลาเห็นผู้ใดมานี่
เฒ่า
กูนี่ล่ะ กูนี่ล่ะ แม่นบ่
บ่แม่น ข่อยแค่เว้าว่า
คันเก่งหลายน่ะ
ให้น้องมันเคารพ ย้านน้องมันบ่เคารพข่อยนะเฒ่า เจ้าเข้าใจความรู้สึกข่อยแหน่แม่ ผู้ใดสิบ่ฮักเจ้าเดี๋ยวนี้เฒ่า ทั้งฮักทั้งเกรงทั้งย้าน
ย้านไว้คักเนาะ
โอ้ย จากบักใดบ่ตั้งชื่อเมียน่ะเป็นตาย้านคัก
เย้
ฮัลโหล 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 คุยกับมันเบิ่งบ่ คุยเบิ่งบ่
ข้อยบ่ได้เป็นบ้าคือเจ้าคุยดอก อีขี้โม้